กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพอกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ เจ้คำสามตัวเต็งกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนาตาเนาะค่ะนาตานี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝัน เห็นผู้เฒ่า ย่างน้ำกลนเนาะค่ะ รู้สึกว่ามีผู้เฒ่าย่างน้ำกลนค่ะท่านผู้ชม ก็ย่างมานาตาก็หันไปก็บ่เห็นไผเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็บ่เห็นไผ พอสักพักเพิ่นก็ย่างไปอีก ก็มีผู้เฒ่าตามมาอีกเนาะค่ะ ก็หันไปบาดนี้ก็เห็นเนาะค่ะเห็นผู้เฒ่าย่างมานาตาก็ถามว่า ย่างมาน้ำกลนเฮ็ดหยัง เพิ่นก็บอกว่าสิมาขายลอตเตอรี่ให้เนาะค่ะท่านผู้ชม นาตาว่าสิขายใบละจักบาทใบละร้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม กะความฝันของนาตาสิเพิ่มเติมตัวใดสิได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดเอาไปฝากท่านผู้ชมแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม เฮากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนาตาพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องตาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กับสวัสดีค่ะนาตาค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินข่าวว่า หน้าตาเพิ่นฝันอีกเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังไดก็แก้ให้ท่านผู้ชมเฮาฟังเลยค่ะ ฝันว่าจังไดน้องตาค่ะ
ค่ะ ก็หน้าตาเนาะค่ะก็ ฝันว่านี่ล่ะนะย่างเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะบัดนี้ ตอนแลงเพิ่นก็มาชวนไปเลาะอำเภอ ไปไปซื้อของใช้เพิ่นว่า ก็เลย ไปไปนำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ ไปก็พากันเลาะซื้อของใช้เรียบร้อยเนาะค่ะ
ค่ะ
เลาะซื้อเอาของใช้ครบ บัดนี้นำหาไอ้รถบ่เห็นก็ก็เลยว่าก็เลยชวนกันว่าเราไปท่าอยู่โลตัสเนาะเราย่างไปก็ได้ก็เลยว่า
ค่ะ
บัดนี้ น้าตาก็ย่างมานำทางเนาะย่างมาก็ไกลเติบเนาะ
ค่ะ
จากพู้นละสุดถึงสุดลาดประสิทธิ์เดี๋ยวว่าสิย่างมาโลตัส ย่างมา คือจั่งคนย่างนำนี่น่ะนะ คือจั่งมีคนย่างนำหันกลับไปก็บ่เห็นไผ
อ๋อ อ๋อเป็นหูซึก
เป็นเงาบ่หรือความรู้สึก
บ่คือเป็นในความรู้สึกคือจั่งคนย่างตามนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าหันกลับไปบ่เห็นน่ะนะ
อื
ค่ะ
ก็เลยว่า
ม
ก็เลยในความฝันนั่นก็บอกกับป้าเลี้ยงว่า คนย่างนำได ว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
พากันหันกลับเบิ่งบ่เห็นไผเขาเลยว่าบ่มีดอกเขาก็ย่างแต่เขาเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือจั่งคนนำก้นนี่ล่ะก็เลยว่าบัดนี้ย่างก็เลยย่างมาเรื่อยๆย่างมาบัดนี้ก่อนสิฮอดโลตัสบัดนี้ก็เลยว่ามีคนย่างนำอีกได้นี่ ก็เลยหันไปเบิ่งบัดนี้
อ๋อ
หันไปเบิ่งก็ เป็นผู้เฒ่า เป็นผู้เฒ่าผู้ชายเนาะผู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นย่างนำก้นมาบัดนี้ ก็ย้านเนาะ
ค่ะ
น้าตาก็ย้านก็เลยซุกป้าแลงไปใส่เพิ่นให้ถามให้ป้าแลงถามถา
ค่ะ
ถามเพิ่นเนาะในความฝันป้าแลงเพิ่นก็ถามว่า อั่น พ่อใหญ่เจ้าย่างนำก้นข้อยเฮ็ดหยังป้าแลงว่าจั่งซี้นะ
อืมค่ะ
แล้วก็เลยว่า มาขายลอตเตอรี่ให้เพิ่นว่า
อ๋อ
ก็เลยว่าเอ้าขายลอตเตอรี่หยังคือบ่มีแผงลอตเตอรี่ก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ว่า แล้วก็จกกระเป๋าเลาบาดนี้ในกระเป๋าเราก็มีถุงยายาสูบบัดมีลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แล้วก็เลยว่าพ่อใหญ่สิมาขายลอตเตอรี่ให้พ่อใหญ่อั่นซื้อมาแล้วพ่อใหญ่อั่นบ่มักเพิ่นว่าเนาะ สิมาขายให้อีนางเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าโอ้ อันขายก็อั่นเว้าดีๆก็ได้ดอกมาย่างลับๆล่อๆนำก้นกันในความฝันนั่นก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะในความฝันนั้นรู้สึกว่าเราเป็นผีอยู่ค่ะ พ่อใหญ่
จักในความฝันก็ก็บ่ได้สึกว่าเป็นผีก็ว่าเป็นคนธรรมดานี่ล่ะ
แต่ว่างวกกลับหันบ่เห็น
อ๋อ
แม่นหั้นบ่เห็นน่ะนะบัดนี้ก็
ค่ะ
หันไปอีกเทื่อหนึ่งค่อยเห็นน่ะนะ
อ๋อค่ะ
ก็เลย คุยนำเพิ่น แล้วก็ว่าซื้อซื้อนำพ่อใหญ่แหน่เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นสิเอาเลขตัวใหม่เพิ่นว่าสิเอาตัวนี้ให้อีนางเพิ่นว่านะ
ค่ะ
ก็เลยเว้ากับป้าแลงว่าเอาอยู่บ่ก็เลยว่า ป้าแลงก็เลยว่า แล้วแต่เพิ่นว่าในความฝันเนาะก็เลยว่า
ค่ะ
อั่นเอามาเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่เลขตัวใดก็เลยว่า เลขตัวใดน้อ ก็เพิ่นก็เอาลอตเตอรี่ให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
น้าตานั่นก็ว่าสิเบิ่งให้มันได้หกตัวเนาะแต่ว่ามันมันบ่เห็น
ค่ะ
มันเป็นลางๆแบบลางบ่เห็นเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็เลยแนมเบิ่งคักๆเห็นแต่ตัวท้ายมัน
ตัวใดค่ะ
ห้าห้า
อ๋อ
เห็นแต่ท้ายมันห้าห้านั่นนะ
ค่ะห้าห้า
แล้วก็ถามว่า เอาบ่เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยว่า เอาก็เอาก็เลยว่าจั่งซี้ใบละจักบาทล่ะพ่อใหญ่ใบละร้อยเลาว่า อืมก็เลยก็เลยซื้อเอานำเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จำได้แค่สองตัวแม่นบ่น้าตา
แม่นค่ะมันมันแนมบ่เห็นมันเห็นแค่สองตัวน่ะค่ะ
มันเห็น เห็นแต่ห้าห้า
แม่น
บัดนี้เพิ่นได้บอกบ่ว่าเพิ่นสิไปเอาตัวใหม่เพิ่นสิเอาตัวใด
บ่เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นมีแต่ว่าอั่นเพิ่นอยากได้ใบใหม่ใบนี้สิให้อีนางเพิ่นว่า
อื
อืม
ม
น้าตาก็คุมแนมอยู่ในความฝันแนมว่ามันสิตัวใดนะหกตัวแต่ว่าบ่เห็น
ค่ะ
แนมจั่งใดก็บ่เห็นเห็นแต่ท้ายสองตัวห้าห้า
ค่ะ ท้ายสองตัวห้าห้านี่เห็นเป็นสีหยังน้าตา
สีแดง
เป็นสีแดงเลย
แม่น
อืม
สีแดง
อืม
ค่ะ
ก็แปลกเดะเนาะ ลอตเตอรี่ปกติมันเป็นตัวสีดำ
แม่นบ่ <laughs> น้าตาก็
บานนี้เป็นสีแดงเนาะ
แต่ว่าในในความฝันนั้นมัน
อืม แดงจึ่งครึ่งค่ะ
เป็นสีแดง
แต่ว่าสี่ตัวหน้าผัดบ่เห็น
บ่บ่เห็นยังว่าคุมเบิ่งในความฝันนั่นก็จ้องเบิ่งจั่งซี้หั้นบ่เห็น
ก็เป็นล่างๆไปเลย
ค่ะ
แม่นเป็นลางลางจ้องก็เห็นแต่ตัวท้าย
จั่งที่ลอตเตอรี่มันก็มีหกตัวเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าในความฝันผัดสี่ตัวหน้านี่ลาง
ลางบ่เห็นเลย
ตัวท้ายผัดแดง
แม่น
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นความฝันของน้าตาค่ะ เพิ่นฝัน แต่ว่าผู้เฒ่านั่นก็บ่ได้รู้จักกันมาก่อน
บ่ บ่รู้จัก บ่เคยเห็น
ค่ะ
บ่เคยเห็นเลา
เฒ่าแรงบ่น่ะตาผู้เฒ่า
ก็ บ่ ก็ประมาณหกสิบขึ้นน่ะนะ หกสิบเจ็ดสิบนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่แต่เพิ่นมาเพิ่นย่างมาคนเดียว
ค่ะ
เป็นเสียง
เพิ่นบ่
แม่น
ยางเลยบ่น้องตา
แบบ เป็นแบบว่าเราย่างไปคือในความรู้สึกเราคือจั่งแบบมีคนย่างนำก้นเราจั่งซี้นะ
อ๋อ เป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือน
เออ แม่นแบบคน
ความรู้สึกของเราเนาะ
แม่น คือคนตามเรามาจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นแปลกแปลกในตัว
กะ
แม่น
เนาะ
กะงวกไปเบิ่งบ่มีหยัง
บ่ ตอนแรกบ่เห็นเลย บ่เห็นบัดนี้ก็ย่างมาจนสิฮอดโลตัสเนาะ
อืม
ในความฝันน่ะก็จนสิฮอดโลตัส หันไปจั่งค่อยเห็นเดะ
บาดนี้เห็นเห็นนำกันกับปลาแหล่งนั่นบ่
ค่ะ
แม่น
ที่แรกปลาแหล่งก็ว่าบ่มีไผดอก
แม่น บ่มีไผเพิ่นว่าเนาะ หันไปก็หน้าตาก็ย้านเนาะ ก็เลยซุกปลาแลงใส่เลาให้ปลาแลงถาม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ ทีแรกว่าแต่โจร
ความฝัน ค่ะ บัดนี้ความฝันของน้าตานี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ อั่น ฝันว่า อั่น ซื้อเอานำเพิ่นแล้วจ่ายเงินกันเรียบร้อย น้าตาก็ตื่นเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สะดุ้งตื่นเลย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าตาหลาย ๆ ค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลข แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเรา ก็ให้น้าตากับท่านผู้ชมของเรานี่โชคโชคหมานหมานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของนาตาเนาะค่ะท่านผู้ชม นาตาเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ ย่างมาตามหลังมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็คิดว่าเป็นไผเนาะค่ะเพิ่นหวกกลับไปเพิ่นก็บ่เห็นไผเนาะค่ะ เพิ่นก็ย่างต่อไปอีกเนาะค่ะย่างต่อไปอีก ก็บ่เห็นไผเพิ่นรู้สึกว่า มีคนย่างตามหลังค่ะ แต่ว่าหันไปอีกรอบหนึ่งก็เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ถามผู้เฒ่าว่าย่างตามหลังมาหยังน้อผู้เฒ่าก็ตอบว่ามาขายไว้ลอตเตอรี่ให้เนาะค่ะ เพิ่นสิ เอาใบใหม่แต่ใบนี้เพิ่นบ่มักเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ตัวเลขของเพิ่นก็ห้าห้าค่ะ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ